เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ธุดงคสถานอำนาจเจริญได้จัดงานสัมมนาคณะสงฆ์ สี่ร้อยเก้า วัด เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการกฐินสามัคคี สามหมื่น วัดทั่วไทย น้อมบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สี่ร้อยเก้า วัด ในวาระครบรอบ เก้า ปี แห่งการก่อตั้งธุดงคสถานอำนาจเจริญ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวชิระปรีชาญาณเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดอำนาจเป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากนายเอกสิทธิ์ดวงแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานฝ่ายฆราวาส การสัมมนาครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระสังฆาธิการจากสามอำเภอขึ้นบรรยาย เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดทั่วไทย ตอกย้ำภารกิจสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และสร้างศาสนาทายาทพร้อมทั้งแสดงวิสัยทัศน์ในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและยั่งยืน โดยพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้ย้ำถึงเป้าหมายการสร้างศาสนาทายาท ด้วยการส่งเสริมให้ทุกวัดจัดโครงการอุปสมบท วัดละห้ารูป ในช่วงเข้าพรรษานี้ เพื่อให้แต่ละวัดมีพระภิกษุรองรับงานบุญกฐิน ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญในการฟื้นฟูวัดและสร้างศาสนาทายาททางด้านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนา ได้กล่าวอย่างลึกซึ้งว่า เมื่อพระภิกษุบำเพ็ญสมณธรรม เป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม ญาติโยมจะได้เข้าวัด พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรือง และป้องกันภัยพระพุทธศาสนาที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้ ขณะที่พระครูปริยัติวีราภรณ์ เจ้าคณะอำเภอลืออำนาจ ได้ถ่ายทอดความประทับใจที่มีต่อโครงการกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดทั่วไทยทางด้านพระมหาอนุชาอภิชาโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ ได้กล่าวขอบคุณพระสังฆาธิการที่เดินทางร่วมงานวันคุ้มครองโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา และได้กล่าวถึงที่มาของโครงการกฐินสามัคคี สามหมื่นวัดทั่วไทย นอกจากนี้ยังกราบนิมนต์พระอาจารย์จากสามจังหวัดประกอบด้วย พระศักดิ์สิทธิ์ฐานะยุตโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดมหาสารคามพระทวีอาจารพัทโท ประธานศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยาจังหวัดสระแก้ว และพระระเนศสมิธิโก ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดชัยภูมิ มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำหน้าที่ จะเห็นได้ว่าโครงการกฐินสามัคคี สามหมื่น วัดทั่วไทยในปีนี้จึงไม่ใช่แค่งานบุญในเชิงพิธีกรรม แต่เป็นการรวมใจของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศที่จะช่วยกันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและปลูกศรัทธาในใจของชาวพุทธให้กลับมาอีกครั้ง ในช่วงสุดท้ายเป็นการประกอบพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สี่ร้อยเก้า วัด ครบรอบ เก้า ปีธุดงคสถานอำนาจเจริญ โดยกัลยาณมิตรทิพย์วรินทร์พร บุญละคร ผู้แทนคณะเจ้าภาพ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันน้อมถวายสังฆทานด้วยความปลื้มปีติใจ ซึ่งงานบุญครั้งนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ความในใจของพระสังฆาธิการในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยแต่ละรูปจะรู้สึกอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
พระขาดแคลน พระไม่มี และก็วัดร้าง แต่เมื่อได้มีกฐินทั่วไทย เรียกว่าสามหมื่นวัด ทำให้พระสงฆ์นั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากเดิม จากเดิมเป็นอย่างมากอันนี้คือสิ่งที่ เห็นได้ประจักษ์และก็รู้สึก ดีใจภูมิใจ ที่ท่านได้มีโครงการ ทำอย่างนี้ปลื้ม ดีใจ ที่ หลวงพ่อธัมมชโยท่านได้เล็งเห็นความสำคัญ ต่อพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นการสร้าง ความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่น ความวัฒนาสถาพรความเจริญรุ่งเรือง ให้แก่พระศาสนาพระพุทธศาสนา มากอาจจะมากกว่า ห้าพัน ปี ถ้า หลวงพ่อทำอย่างนี้ เรียกว่ามีพระสงฆ์ ได้ อยู่จำพรรษาประจำวัด วารามทั่วประเทศ ซึ่ง สถานการณ์ของพระ ในปัจจุบันนี้ ก่อนที่จะมีกฐิน ของ วัดพระธรรมกาย ก็ พระ อัตคัด พระนั้นเรียกว่าขาดแคลน พระไม่มี และก็วัดร้าง แต่เมื่อได้มีกฐินทั่วไทย เรียกว่าสามหมื่นวัด ทำให้พระสงฆ์นั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้น จากเดิม จากเดิมเป็นอย่างมากอันนี้คือสิ่งที่ เห็นได้ประจักษ์และก็รู้สึก ดีใจภูมิใจ ที่ท่านได้มีโครงการ ทำอย่างนี้ ทำกฐินทั่วไทย เป็นผลให้มีพระ ทั่ว แผ่นดิน ทั่วอารามนี่ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีควร เป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นโมเดล เป็น ตัวอย่างของจังหวัดต่างๆที่จะควรให้เกิดมีขึ้น คงไม่ต้องพูดถึงที่มาร่วมที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้คงจะประจักษ์ ไม่ต้องพูดว่าให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือก็เห็นประจักษ์แก่สายตาเป็นภาพที่ออกมาตามที่เราเห็นในวันนี้เชิญพร
ก็ถือว่าพระสงฆ์ ได้เอาใจใส่ ทุกวัด มาร่วมประชุม กัน กันครบ ก็ถือว่า เป็นพลัง ของพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง ที่ ดำเนิน เป็นตัวอย่าง ของ ของคนรุ่นต่อๆไป ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นฝ่าย สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคฤหัสถ์ ก็จะได้เข้าใจ ท่านแต่ละรูปมาแสดง หลายๆเรื่องให้ฟังก็ น่าจะเข้าใจยิ่งขึ้น ก็มีส่วน ให้พระหรือให้วัดแต่ละวัดมีความตื่นตัว หาบุคคลมาบวช ในพระพุทธศาสนาให้ครบอย่างน้อย วันละห้ารูป ก็ดีก็ดีกว่าไม่ดำเนินการ เพราะว่าเราถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้น ไม่ว่าจะเป็น พระไม่ว่าจะเป็นโยมก็อาจจะเฉยๆนะ แต่ถ้ามีโครงการมากระตุ้น ก็อาจจะ ตื่นเต้นขึ้น มีความมุ่งมั่นขึ้น น่าจะได้ผลดีกว่าไม่ทำก็ขอ อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อธัมมชโย ที่ท่านได้จัดโครงการนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันท่านก็ไม่ทิ้งงาน เกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ถึงไม่เห็นตัวท่านก็ ท่านก็ยังทำงาน ตามปกติก็ขอ อนุโมทนากับท่าน อย่างสูง